ครับลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านประธานจัดการแข่งขันได้กล่าวรายงานครับขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนท่านขันทีศิลปะ ปลัดจังหวัดพังงาประธานในพิธีที่เคารพ กับผมนายมานิตเทียนทองนายอำเภอคุระบุรี ในนามประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขัน กีฬากรีฑานักเรียนนักศึกษาอำเภอคุระบุรีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี ในการแข่งขันนางย่อนเกมในครั้งนี้ ซึ่งเป็นการแข่งขันเป็นครั้งที่สี่โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะให้กีฬาเป็นสื่อเพื่อนำไปสู่ความรักความสมัครสมานสามัคคี ดังคำขวัญของการจัดการแข่งขันครั้งนี้ที่ว่า สร้างน้ำใจ สร้างความรักสร้างความสามัคคีร่วมยินดีสู่นางย่อนเกม โดยกำหนดให้มีการแข่งขันกีฬาตั้งแต่วันที่ หก ถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประกอบด้วย สาม หน่วยกีฬาคือหน่วยบางวัน หน่วยคุระและหน่วยเทศบาลตำบลคุระบุรี โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดการแข่งขันดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาเกิดความรักและความสัมพันธ์อันดีจากการเล่นกีฬารู้รักสามัคคีและการให้อภัย สอง เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข สาม เพื่อให้ส่งเสริมสุขภาพนักเรียนนักศึกษาโดยการออกกำลังกายเป็นผู้มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ สี่ เพื่อคัดเลือกนักกีฬาที่มีความสามารถเป็นผู้แทนของอำเภอคุระบุรีเข้าร่วมแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียนนักศึกษาของจังหวัดพังงา ชนิดของกีฬาที่จัดการแข่งขัน หนึ่ง ประเภทกีฬาแบ่งออกเป็นห้าประเภทประกอบด้วยฟุตบอลเซปักตะกร้อวอลเลย์บอลเปตองและฟุตซอล สอง ประเภทกรีฑาแบ่งเป็นประเภทลู่และประเภทลาน งบประมาณที่ใช้ในการแข่งขันจำนวน สองแสน บาท ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกรมพละศึกษาจำนวน หนึ่งแสน บาทและจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดพังงาสนับสนุนผ่านสมาคมกีฬาจังหวัดพังงาจำนวน หนึ่งแสน บาท นอกจากการแข่งขันกีฬาที่ได้กล่าวมาแล้วยังมีการประกวดขบวนพาเหรดและกองเชียร์ การแข่งขันครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเช่นสถานีตำรวจภูธรคุระบุรีเทศบาลตำบลคุระบุรีองค์การบริหารส่วนตำบลคุระองค์การบริหารส่วนตำบลบางวัน องค์การบริหารส่วนตำบลแม่นางขาว พร้อมทั้งบุคลากรในการสถานศึกษาโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกแห่ง โดยใช้สนามของโรงเรียนคุระบุรีชัยพัฒนาพิทยาคมเป็นสนามการแข่งขัน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียนนักศึกษาอำเภอคุระบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ขอกราบเรียนเชิญครับ
ท่านนายอำเภอคุระบุรี